ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับ อยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Zone4 Extreme ของเราเช่นเคยนะ มาถึงแล้วครับผมทุกคนสำหรับอัพแพชใหม่ กล้องแม่งช้าอีกแล้ว <laughs> กล้อง slow อีกแล้วกล้อง delay อีกแล้วขอโทษขออภัยท่านผู้ชมล่วงหน้าเลยนะ เป็นหลายคลิปมากนะครับ อ่ะเข้าเรื่องนะครับสำหรับวันนี้เป็นการอัพแพทช์ใหม่นะครับ ก็แพทประจำวันที่ 18 เดือนกรกฎาคมนะครับ เอาใจสาย PVP สุดซ่า ให้ได้ออกล่าและแลกไอเทมสุดเก๋ากับกิจกรรม Zone4 Extreme Event คูปอง เพียงนักสู้สะสมคูปองที่ได้รับจากกิจกรรม PVP ในหมวด Death Match และ Duel Match นะครับ ให้ครบตามกำหนดก็นำไปแลกไอเทมได้เลย ระยะเวลากิจกรรมนะครับ วันนี้ถึงวันที่ 1 สิงหาคมก็คือ 2 อาทิตย์นะ ถึงเปล่าวะ ไม่ถึงดิ 13 วันประมาณ 2 อาทิตย์นะประมาณนั้นอันดับแรกเลยเติมโค้ดก่อนอ้าวโค้ดอยู่ไหนวะแป๊บนึงนี่อันนี้เติมโค้ดก่อนเลยครับ ได้รับหัวใจได้เปลี่ยนไม่ได้ 20 อันกับเกิดเร็วกด F 20 อันนะ โค้ดหมดเขตพรุ่งนี้เวลา 4 โมงเย็นนะครับ โอเค เรียบร้อย ทุกคนครับผมเพจผมกลับมาแล้วนะครับ ฝากเข้ามากดติดตามนะครับด้วยนะ <laughs> ใครที่ยังไม่กดติดตามเพจหลักผมนะ ฝากเข้ามากดติดตามด้วยนะ หายไปตั้งแต่ 11 มิถุนายนนะครับ อัปเดตล่าสุดก็คือวันนี้เลย 3 ชั่วโมงที่แล้วนะเพิ่งกลับมาเลย แล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามเพจผมนะ เพจหลักผมนะ ฝากด้วยนะทุกคนนะ มีของแจกแน่นอนนะ ถ้าไม่รู้อะนะครับ ถ้าผู้ติดตามคนถูกใจครบเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมาบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ใครที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับทุกคน ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม อัปแพทวันนี้นะครับผม ก็รายละเอียดอัปเดตนะครับ ก็นำไอเทม Lucky Egg Lucky Egg อีกแล้ว <laughs> เข้าเข้าออกออกครับ Lucky Egg อีกแล้วทุกคน เข้าเข้าออกออกนะครับผม อันนี้มีเพิ่มไอเทมอะไรเข้ามาปะน่าจะเป็น 3 อันนี้ใช่ไหมเป็นอันนี้น่าจะเป็นแหวนเป็นแหวนนักเรียนของเซต อันนี้นะครับเซตที่เพิ่งเข้ามาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเซตนี้นะครับเดี๋ยวไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนคร่าวๆก็จะมีนี่แหละนำไข่แดงเข้ามานะไข่ lucky ปรับสมดุลอาชีพนินจาครับเพิ่มกิจกรรมZone4 อีเวนต์คูปองนะครับปรับแก้ไขบั๊ก quest hotel โอ้โห3 เดือน quest hotel เพิ่งปรับนะ รอนานมากนี่ไงเพิ่มไอเทมให้กับไข่สุ่ม Lucky Egg แต่ผมก็ยังงงอยู่ดีว่าจะเอาเข้าเข้าออกออกทำไมนะครับ เป็นระดับ rare นะเป็น สามหลังนะใช่ไหมเป็นสามหลังของเซตมันอ่านว่าอะไรเป็นชุดนักเรียนอะนะครับเป็นเซตของเซตนักเรียนอะสามหลังของเซตนักเรียนอะบวกฮิต85นะสำหรับอันนี้เป็นหลังนะ back hat เป็นประดับนะครับลิงก์เป็นแหวนนะบวก cri 7.5 ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ status ก็ใช้ได้นะ ส่วนประดับบวก special 100 บวก cri อีก 5 ครับ HP 700 แหวนบวก hit บวก gift อย่างละ 65 นะก็ hit diff gift diff 65บวก cri 4บวก SP 500 ครับ ปรับสมดุลนินจาครับผมก็เพิ่มความแรงจากค่า standard ปรับสมดุลอ๋อนี่อันนี้ครั้งที่ 1 อันนี้ครั้งที่ 2 ก็คือ 240 standard จาก 300 เหลือ 240 นะ อันนี้จาก 300 เหลือ 140 เพิ่มความแรงจากค่า standard 50% กลับมาใช้ค่า standard เท่าเดิมนะครับ ประมาณนี้ก็ยังโหดอยู่ดีนะผมว่านะครับ มันเป็นท่าอะไรอะลงดีใช่ไหมหรือเปล่าไม่รู้นะครับ สาย PVP สุดซ่าอันนี้ก็คือเก็บคูปองนะครับรายละเอียดระยะเวลากิจกรรมนะเริ่มตั้งแต่วันนี้หลังปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์แล้วก็สิ้นสุดกิจกรรมวันที่ 1 สิงหาคม เวลา 10 โมงนะครับระยะเวลากิจกรรมผู้เล่นจะต้องเก็บสะสมไอเทม Zone4 คูปองจากกิจกรรม PVP ในหมวด Deathmatch แล้วก็ Duel Battle เป็นบัตรแบบนี้นะเป็นบัตรสีแดงๆนะ Zone4 Event คูปองเมื่อสะสมครบแล้วสามารถนำไปแลกไอเทมกิจกรรมได้ที่ NPC Michelle Schneider นะใช้เงิน 400,000 อันนี้เซ็ต cook ทำอาหารใช้เงิน2,500,000 นี่เป็นเซ็ตแวมไพร์ใช่ไหมไม่ใช่ดิชุดนักรบจีนโบราณสำหรับใส่ทำอาหารประมาณนี้รางวัลกิจกรรมอันนี้จะเป็นของแต่ละตัวละครนะอันนี้น่าจะเป็นตัวอ้วนอันนี้น่าจะเป็นตัวเรอันนี้ตัวจูอันนี้เจอ้วนอันนี้เซล่าเอ้ยอันนี้นิกกี้ใช่ไหมนี่น่าจะเป็นเซล่านะครับ ส่วนชุดทำอาหารก็ชุด cooking นี่เป็นตัวอ้วนนะครับแล้วก็เลจูนี่เจอ้วนนิกกี้เซล่าประมาณนี้นะ status ระดับ unique อันนี้ระดับ rare มี2ระดับเหมือนเซตไอ power suit อะเหมือนเซต pro westing suit อะ status ของระดับ unique นะบวกฮิต65เอ้ยเท่ากันกับไอเซต power suit เลยนี่หว่าเท่ากันกับเซต pro westing suit นี่หว่าเดี๋ยวนะ pro westing suit มันบวกสเปรย์ด้วยอันนี้ไม่มีสเปรย์มีแต่ gift กับ hit นะครับโอ้เสียง <laughs> อ่ะมีแค่2อันนะ บวกทั้งฮิตไอบวกทั้ง Attack แล้วก็ Defense นะส่วนระดับ rare ก็เป็นฮิต80โอ้นี่ status กากกว่าเดิมอีกนะเนี่ยมันถูกกว่านะถูกกว่าตั้งครึ่งหนึ่งเลยนะเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าบัตรอันนั้นแลกเปลี่ยนได้ไหมมันมีบอกไหมเนี่ยไม่มีบอกนะเดี๋ยวดูก่อนว่าแลกเปลี่ยนได้ไหม M ราคาขึ้นมาแล้วนะ เมื่อวัน60วันนี้70นะครับ ขึ้นอีกแล้วราคา M ตรงนี้นะครับผมตรงนี้เลยตรงนี้ใกล้ๆไอ้ตรงที่ซื้อ กล่องนินจาซื้อพวกเซ็ต Pro Westing Suit เนี่ยนะครับไอ้กิจกรรมเก็บตัวอักษรเนี่ยมิเชลชไนเดอร์ตรงนี้นะครับอันนี้แลกเปลี่ยนไม่ได้ครับต้องเล่นเองด้วยโอ้ยอย่างเช่นจะเล่นอันนี้มัน drop ยังไงนี่ผมยังไม่รู้นะมันน่าจะ drop 1ครั้ง1ใบอะนะครับผมว่าเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคนคลิปนี้เป็นพรีวิวแพทช์ใหม่คร่าวๆแล้วกันนะทุกคนอันนี้ใช้50อันในการแลกแล้วก็เงิน 400,000 อันนี้ใช้80อันแล้วก็เงิน2,500,000แลกเปลี่ยนไม่ได้ครับเราตามหาซื้อไม่ได้แน่นอนครับถืออะไรก็ดอยหมดสุดท้ายคือไอ้เจ็บ <laughs> ซื้ออะไรมาสะสมก็ราคาตกหมดอะไรเงี้ยหรอ ZM เริ่มน้อยแล้วนะ ZM เริ่มน้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้องมารอดูนะถ้าใครเล่นแล้วแบบไอ้คูปองเนี้ยมัน drop อะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะเดี๋ยวผมมาทำคลิปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะเล่น PVP สมมุติว่ามัน drop ครั้งละ1ใบเนี่ยเราต้องเล่นถึง50ครั้งเลยนะต้องเล่น PVP 50ครั้งนะถึงจะได้เซตนี้นะครับก็เท่อยู่นะ ต้องสะสมเซตอีกแล้ว เซตนี้เพิ่งมาได้ไม่กี่วันนะยังไม่ถึงสัปดาห์ด้วยนะเซตไอ้โปรเวสติ้งสูตรเนี่ยยังมาไม่ถึงสัปดาห์หนึ่งเลยด้วยซ้ำนะทุกคนมีเซตใหม่เข้ามาอีกแล้วนะ <laughs> เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับ patch นี้ก็ ผมยังมองว่าดึงผู้เล่นกลับมาไม่ได้ผมบอกเลยว่า patch นี้ดึงผู้เล่นกลับมาไม่ได้ดูเซิร์ฟเช็คเซิร์ฟเลยเขียวอี <laughs> อันนี้เป็นเวลา 5:30 นนะครับตอนนี้เป็นเวลา 5:30 นดูเซิร์ฟดิเขียวอีไม่มีอะไรเลยครับผู้เล่นหายไปเยอะเลยนะครับบอกเลยว่า patch นี้ยังไงก็ดึงผู้เล่นกลับมาไม่ได้ต่อให้ราคา M ขึ้นก็ตามเถอะนะครับขึ้นไปก็เท่านั้นครับทำอะไรไม่ได้อยู่ดีครับคนเล่นน้อยแล้ว PVP ไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วนะครับ เนี่ย PVP ดูดิ3ขีดเขียวอีเหมือนเดิม <laughs> ต้องบอกเลยว่าเขียวอี patch นี้ก็ยังไม่สามารถเรียกผู้เล่นกลับมาได้นะครับก็เอาใจช่วยทีมงานนะครับหวังว่า patch ต่อๆไปจะดีกว่านี้มากๆสำหรับคนที่เลิกเล่นไปก็พักไปก่อนผมก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วนะรอทำคลิปอัปเดตข่าวสารให้ทุกคนดูอะไรประมาณนี้นะครับไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะลงดันก็ไม่มีไฟแล้ว <laughs> คือลงไปมันไม่ค่อยได้อะไรอะนะครับแถมตัวอักษรที่กิจกรรมมาเนี่ยมัน drop แค่กับบอสไม่ได้ drop กับมอนมันยากไปซะทุกอย่างแล้วตอนนี้ดึงผู้เล่นกลับมายากบอกเลย patch นี้ต่อให้จะ nerf นินจาก็เถอะมีคนโข่งขายนินจาแล้ว skill นินจา ขาย skill นินจาบวก7ผนึกแล้ว E กับลงดีขายหน้าฉลามเดิมๆ 13M รับลงจีน10รอบ 150K โอ้โหรอบละ 15,000 ถูกมากหาคนลงแรม 10,000 ไม่แบ่งของรับใบบวก 21K ขายฉลาม 2.1M ฉลามราคาขึ้นเหรอแต่ราคานอกไม่น่าจะแพงนะถ้าซื้อนอกน่าจะถูกอยู่ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะประมาณนี้นะอัปเดตแพทช์ใหม่นะครับสำหรับแพทช์ประจำวันอังคารเหมือนเดิมนะครับเดือนกรกฎาคมวันที่ 18 ของเรามีเพียงแค่นี้เลยถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะอัปเดตแพทช์สำหรับคนที่เลิกเล่นไปแล้วก็ติดตามจากช่องผมได้ไม่งั้นก็ติดตามในเพจนะครับเพจ Zone4 Extreme เลยก็ถ้าเป็นประโยชน์กับใครในคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมถ้าใครไม่ชอบก็กดไม่ชอบมาแล้วกันเนาะไม่ว่ากันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยครับก็ต้องลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว